ประมาณเดือนที่แล้วละมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับมาเอ่อคอมเมนต์ในคลิปที่ผม unbox คิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่โอ้โห นานแล้วนะครับผมประมาณปีที่แล้ว หรือปีนี้ว่าหรือต้นปีผมจำไม่ได้เหมือนกัน คือมันนานมากนะครับ ก็นั่นแหละนะครับผมก็มีคนมาคอมเมนต์มาประมาณว่า ถ้าผมไม่เคยดูโจโจ้และผมมาอ่านเรื่องนี้เนี่ย ผมจะรู้เรื่องไหมอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ถามเป็นลักษณะแบบนี้ไป ผมเองก็ร่ายยาวเลยครับผม คือเขาถามสั้นๆนะแต่ผมก็ตอบยาวอยู่เหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเรื่องนี้อ่านนะครับ แต่ว่าไม่เคยดูโจโจ้สักภาคเลยนะครับ แล้วมาอ่านเรื่องนี้เนี่ยจะรู้เรื่องจะอินจะสนุกหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบมาให้นะครับ ก็ต้องขอ intro ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเอ่อคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะครับ เป็น spin-off นะครับของตัวละครคิชิเบะโรฮังที่เป็นตัวละครในโจโจ้ภาคที่สี่นะครับ ซึ่งมันมี spin-off ได้ไงเนี่ยผมเองก็อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าความนิยมของตัวละครมั้งครับ คือต้องบอกเลยว่าในโจโจ้ภาคที่สี่นะครับคิชิเบะโรฮังเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพระเอกภาคที่สี่ก็ว่าได้นะครับ คือโจสเกะนี่คือดูจืดไปเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อแต่หลายคนเนี่ยชอบคุณโรฮังมากกว่า ชอบโรฮังเซนเซมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือโจสเกะก็เท่ดีนะครับ แต่ว่าโรฮังเนี่ยเออน่าจดจำมากกว่านะครับ แล้วเจ้าตัวนะครับในภาคที่สี่เนี่ยก็มีบทบาทเยอะมากนะครับ คือตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นตัวละครสมทบที่ปรากฏตัวออกมาแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ไปๆมาๆเนี่ยคืออยู่จนจบเรื่องนะครับ แถมมีบทบาทเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มี moment เกี่ยวกับพรรคพวกของโจสเกะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยได้ว่าเป็นตัวละครที่ฮิตอยู่เหมือนกันนะฮะ และก็ยังเป็นตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นร่างอวตารของอาจารย์ฮิโรโกะอารากินะครับผม เพราะว่าตัวละครของโรฮังนะครับในโจโจ้ภาคที่สี่เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เอ่อเป็นนักเขียนนะครับ เป็นนักเขียนของจัมนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คนดูคนอ่านนะครับเขาก็คิดไปว่าคุณโรฮังเนี่ยโรฮังเซนเซเนี่ยนะครับผมเอ่อ reference มาจากตัวอาจารย์คนเขียนอย่างอาจารย์ฮิโรโกะอารากิไหมนะครับผม ก็เคยมีคนถามคำถามกับอาจารย์อารากิเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งผมเองเนี่ยก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าอาจารย์อารากิเนี่ยแกตอบว่าประมาณไหนนะครับ เพราะว่าผมก็ดูคลิป interview คลิปสัมภาษณ์ของอาจารย์อารากิเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันว่าเนื้อหามันใจความว่ายังไงนะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์อารากิก็ปฏิเสธนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ ก็เป็นการแซวกันไปนะครับ ระหว่างคนเขียนกับคนอ่านนะครับ ประมาณนี้ก็คงประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับข้อมูลของตัวละครคิชิเบะโรฮังนะครับ คนที่ไม่รู้จักก็ได้รู้กันไปบ้างนะครับ ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ถ้าอยากรู้จักจริงๆเนี่ยก็คงต้องไปดูโจโจ้ภาคที่สี่นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีฉายเป็นอนิเมะแล้วนะครับใน Muse Thailand นะครับ ใครที่อยากรู้จักโรฮังเซนเซเนี่ยก็ไปดูโจโจ้ภาคนั้นได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาเข้าสู่ประเด็นของคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะครับ หรือว่า spin-off ของตัวละครคิชิเบะโรฮังเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ คือต้องบอกแล้วว่าทั้งสองเรื่องนี้นะครับ มัน ความต่อเนื่องของเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ไปติดไปต่อกันอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองนะครับแล้วแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะจบในตอนนะครับมันจะไม่มีการขยายความหรือว่าตีความเพิ่มเติมอะไรนะครับ ประหนึ่งว่ามันเป็นคล้ายๆกับเอ่อเรื่องสั้นนะครับที่มีตัวละครคิชิเบะโรฮังเนี่ยเป็นศูนย์กลางอะไรประมาณนั้นเลยนะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นไปและแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเรื่องพิศวงเรื่องน่ากลัวอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าใครเคยดูโจโจ้ภาคสี่นะครับจะรู้ว่าตัวละครของโรฮังเนี่ยจะใกล้ชิดสนิทกับสิ่งเหนือธรรมชาติเยอะมากๆนะครับไปยันจบตอนเลยนะครับผมก็พอมามี spin-off เป็นของตัวเองเนี่ยก็เลยได้ว่ามันช่วยดึงออร่าตรงนั้นออกมานะครับก็เลยทำให้เออในภาคนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบตัวละครโรฮังเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟินกันแบบฟินกันมากๆเลยนะฮะและที่น่าสังเกตก็คือในสองเล่มนี้นะครับผมจะมีอยู่เล่มเดียวนะครับก็คือเล่มนี้นะครับที่ไม่มีหมายเลขนะครับแต่มีเล่มนี้นะครับที่เป็นเลขสองอยู่ก็เลยทำให้คนซื้อเนี่ยอาจจะอนุมานว่าเล่มนี้คือเล่มแรกนะครับส่วนเล่มนี้คือเล่มสองนะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตอนที่มันยังไม่ได้เป็นฉบับรวมเล่มเนี่ยมันก็กระจัดกระจายกันอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่พอมาเป็นฉบับรวมเล่มนะครับมันก็เลยดูเหมือนกับเป็นแค่เอา ตอนละหลายตอนเนี่ยมารวมกันเฉยๆนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันหรือว่าต่อเนื่องกันอะไรขนาดนั้นนะครับและก็เข้ามาสู่ประเด็นที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้จริงๆนะครับก็คือถ้าคนที่ไม่ได้อ่านโจโจ้หรือว่าไม่ได้ดูโจโจ้ภาคที่สี่มามาอ่านภาคนี้มาอ่านเรื่องนี้นะครับจะรู้เรื่องจะสนุกหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันก็อาจจะสนุกนะครับผมใช้คำว่าอาจจะนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องในเล่มนี้นะครับผมถ้าคุณอยากจะอินขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ยคุณต้องหนึ่งเลยก็คือคุณต้องรู้จัก Stand ก่อน Stand คืออะไรนะครับผมขีดจำกัดความสามารถของมันอะไรยังไงเนี่ยคุณต้องรู้ในพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับคุณถึงจะเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่โรฮังทำในในสองเล่มนี้นะครับผมแล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะคุณต้องรู้จักอะไรมากไหมก็อาจจะต้องรู้จักตัวละครโรฮังขึ้นมานิดนึงนะครับคือตัวละครโรฮังเนี่ยก็จะมีนิสัยที่แบบว่าเอ่อไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เอ่อมีเสน่ห์มากนะครับแล้วก็ทุ่มเทให้กับการวาดรูปนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเขียนเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับนั่นแหละนะครับก็คือต้องรู้จุดนี้ก่อนนะครับถึงจะอินกับโรฮังขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับส่วนองค์ประกอบอื่นๆในสองเล่มนี้นะครับถามว่าต้องทำความรู้จักอะไรเพิ่มเติมไหมไม่ต้องครับเพราะว่าในทั้งสองเล่มนี้นะครับผมมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครโรฮังนะครับที่จะไปอยู่ศูนย์กลางนะครับของเรื่องราวแปลกประหลาดเรื่องราวพิศวงต่างๆมากมายนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเข้ากันมากเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในโจโจ้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับก็คือโจโจ้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอนึกถึงหรือว่าพอพูดถึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนแอคชั่นนะครับที่ใช้ Stand ต่อสู้กันใช้ฮาร์มอน ปะทะกันอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโจโจ้มันก็มีความพิศวงลึกลับมาตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วนะครับผม และพอเอ่อมี spin-off ของโรฮังออกมาเนี่ยมันก็ยิ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกประหลาดนะครับหรือว่าทำให้ชัดเจนในตรงที่ว่า Stand นะครับผมก็เป็นพลังที่เหนือธรรมชาตินะครับเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่มันกลมกลืนไปกับเนื้อเรื่องนะครับผมกลมกลืนไปกับอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพอมันอยู่ในภาคหลักนะครับมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันอาจจะเป็นพลังพิเศษที่ดูเท่ดูอะไรเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น spin-off ของโรฮังเนี่ยนะครับมันจะทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะทำให้อารมณ์ของ Stand หรือว่ามุมมองของเราที่มีต่อ Stand เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างเล็กน้อยนะครับก็คือทำให้มองว่า Stand เนี่ยมันเป็นพลังเหนือธรรมชาตินะครับที่น้อยคนที่จะมีเฉพาะคนที่ถูกเลือกเท่านั้นนะครับถึงจะมีอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นไปซึ่งถ้าคนที่ชอบแนวสยองขวัญแนวลึกลับอะไรแบบนี้ถ้ามาอ่านภาคนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอ่านได้นะครับผมก็คงจะชอบอยู่แหละแต่ว่า อย่างที่บอกไปครับถ้าคุณไม่ได้รู้จักโรฮังมาระดับหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ รู้ว่า Stand คืออะไรพลังของมันคืออะไรความสามารถของมันคืออะไร เอ่อที่มาของมันเป็นยังไงเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้รู้เอ่อสองอย่างตรงนี้นะครับอาจจะอินกับเล่มนี้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้จุดนั้นมาแล้วคุณเข้าใจตัวละครโรฮังคุณรู้ว่า Stand คืออะไรนะครับคุณจะสามารถอ่านเล่มนี้ได้อย่างสนุกแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ก็สรุปโดยรวมก็แล้วกันนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะครับถามว่าคนที่ไม่ได้อ่านโจโจ้มาไม่ได้ดูโจโจ้มาจะสนุกกับสองเล่มนี้ได้ไหมบอกเลยว่าสนุกได้ครับแต่ต้องหนึ่งต้องรู้จักตัวละครโรฮังระดับหนึ่งก่อนนะครับสองเลยก็คือต้องรู้จัก Stand ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรมันมีที่มายังไงนะครับ แล้วก็สามอันนี้แถมนะครับสาม แถมก็คือเอ่อต้องรู้จักตัวละครบางตัวในเอ่อเรื่องนี้นะครับผมอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับข้อสามก็คือเอ่อมันจะมีตัวละครในภาคสี่มาปรากฏตัวแบบแวบๆนะครับผมก็คือมีบทไม่เยอะนะครับแต่ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมโคโรฮังเขาถึงสนิทกับคนกลุ่มนี้หรือว่าพูดคุยกับคนกลุ่มนี้เหมือนกับเป็นเพื่อนของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าใครที่อ่านโจโจ้ภาคสี่มาหรือว่าดูโจโจ้ภาคสี่มาก็จะไม่แปลกใจเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เคยอ่านหรือไม่เคยดูภาคสี่มาเนี่ยก็อาจจะมีงงนิดหน่อยนะครับแต่นั่นก็เป็นแค่จุดเล็กน้อยที่ผมมองว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณซีเรียสหน่อยก็ไปเก็บรายละเอียดตรงนั้นได้นะครับประมาณนี้ก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการรีวิวแล้วก็การไขข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะครับว่าถ้าคุณไม่เคยอ่านโจโจ้มาคุณจะอ่านภาคนี้รู้เรื่องไหมนะครับในคลิปก็พูดไปแล้วนะครับผมก็ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็ถามได้ในในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ